บริษัทเควซ่าคลินิกเวชกรรม รับออกหน่วยตรวจนอกสถานที่ บริการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด -19 สอบถามเพิ่มเติมโทร 0998609290
การจองซื้อนะครับวัคซีนซิโนฟาร์มมารวมทั้งจังหวัดเนี่ยนะฮะ110,000 คนนะครับเป็นจำนวน 220,000 โดสนะครับซึ่งอบจ.ก็ พยายามกระจายออกไปให้ทั่ว
ตามที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีได้จัดหาวัคซีนทางเลือกในการป้องกันโรคโควิด -19 เพื่อให้เกิดระบบภูมิคุ้มกันหมู่ เป็นการเสริมแนวทางการกระจายวัคซีนหลักจากทางรัฐบาล โดยที่ผ่านมาได้ติดต่อสั่งซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มจากจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัย รวมจำนวน 2.2 แสนโดส เพื่อกระจายให้ประชาชนจังหวัดชลบุรี ไม่รวมเมืองพัทยาจำนวน 1.1 แสนคนนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม มีรายงานว่าจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยได้จัดส่งวัคซีนซิโนฟาร์มให้กับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีแล้ว และได้กำหนดกระจายวัคซีนต่อให้กับประชาชนที่ลงทะเบียนกับเครือข่ายองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี โดยกำหนดใช้พื้นที่อาคารกรีฑาในร่ม ศูนย์กีฬาแห่งชาติภาคตะวันออก เป็นสถานที่ให้บริการวัคซีนซิโนฟาร์มกับประชาชน โดยพบว่าเจ้าหน้าที่ส่วนงานต่างๆ ได้ปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวก ท่ามกลางมาตรการป้องกันและควบคุมโรคระบาด นายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เปิดเผยภายหลังจากการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม การให้บริการวัคซีนซิโนฟาร์มดังกล่าว ว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จะได้พยายามกระจายวัคซีนซิโนฟาร์มให้ทั่วทั้งจังหวัด โดยอำเภอบางละมุงถือเป็นพื้นที่หนึ่งที่พบการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง และเป็นกลุ่มเสี่ยงในการแพร่ระบาด เนื่องด้วยเป็นพื้นที่เมืองท่องเที่ยวด้วย ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีก็ได้ประสานไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในทุกอำเภอ เพื่อจะได้จัดสรรและกระจายวัคซีนได้อย่างทั่วถึง โดยได้จัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์มให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในเขตอำเภอบางละมุง ยกเว้นเมืองพัทยาที่ได้มีการสั่งซื้อไปแล้ว รวมจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 15,000 คน แบ่งการฉีดออกเป็น 3 วัน โดยในวันนี้เป็นวันแรกที่จะให้บริการประมาณกว่า 4,400 คน ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนที่เร็วขึ้นและมากขึ้น อย่างไรก็ตามการเข้ารับวัคซีนซิโนฟาร์มจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรียังไม่เปิดให้บริการในเรื่องของการเข้ารับวัคซีนแบบ Walk-in เนื่องด้วยต้องมีการรายงานแผนการกระจายวัคซีนให้กับทางจุฬาภรณราชวิทยาลัยได้รับทราบ ซึ่งหากประชาชนที่ลงทะเบียนแล้วแต่ได้รับการจัดสรรวัคซีนทางอื่นก่อน วัคซีนที่เหลือก็จะนำไปใช้กับประชาชนจังหวัดชลบุรีรายอื่นต่อไป รวมทั้งกลุ่มประชากรแฝงที่มาทำงานอยู่ในจังหวัดชลบุรีต่อไปด้วย
ถ้าวัคซีนซิโนฟาร์มนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเนี่ยได้มีการจองซื้อนะครับวัคซีนซิโนฟาร์มมารวมทั้งจังหวัดเนี่ยนะฮะ110,000 คนนะครับเป็นจำนวน 220,000 โดสนะครับซึ่งอบจ.ก็ พยายามกระจายออกไปให้ทั่วถึงทั้งจังหวัดทั่วทั้งจังหวัดนะครับ อำเภอบางละมุงก็จะเป็นหนึ่งในอำเภอที่เป็น สุ่มเสี่ยงในการแพร่ระบาดด้วยเพราะว่าเราเป็นเมืองที่ประชากรอยู่มากนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับก็ในส่วนนี้เราก็อบจ.ก็มีการกระจายเข้ามานะครับแต่เราก็ได้มีการประสานกับทางเมืองพัทยาด้วยโดยพัทยาเขาจะซื้อต่างหากฉะนั้นเนี่ยอบจ.ก็จะมีการกระจายออกไปในท้องถิ่นในอำเภอบางละมุงทุกแห่งนะครับยกเว้นเมืองพัทยานะครับรวมทั้งสิ้นแล้วเนี่ยก็ประมาณ 15,000 คนนะครับดูเอากลมๆไว้ก่อนนะครับ ซึ่ง แบ่งออกเป็นการฉีดเข็มแรกเนี่ย3 วันนะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะฮะจำนวน 4,400 กว่าคนนะครับแล้วส่วนที่เหลือก็จะ อีก2 วันนะครับวันที่ 4 และวันที่ 5 นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นเข็มที่ 1นะครับซึ่งผมเชื่อว่าวัคซีนที่อบจ.ได้จองซื้อมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ให้ประชาชน ในพื้นที่นะครับได้รับการฉีดเพิ่มขึ้นจากวัคซีนที่สาธารณสุขนะครับได้ลงมาฉีดเป็นประจำอยู่แล้ว ถ้าหากเรามีการฉีดวัคซีนได้มากๆนะครับเราก็จะสามารถเปิดธุรกิจร้านค้าเปิดเมืองเปิดการท่องเที่ยวได้ตามเพิ่มเติมนะครับให้กับประชาชนในจังหวัดชลบุรีได้ก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับก็คิดว่าเดี๋ยวนี้ประชาชนเองก็เข้าใจนะฮะเดี๋ยวนี้ก็ ออกมาฉีดกันมากขึ้นนะครับก็คาดว่า วัคซีน ที่ของรัฐบาลก็ดีของอบจ.ก็ดีเนี่ยนะครับก็ เราก็ตั้งเป้าว่าอยากให้ทางชลบุรีโดยเฉพาะทางพัทยาเนี่ยสามารถเปิดการท่องเที่ยวได้นะครับภายในไม่เกินปลายปีนี้ให้ได้ครับ